นี่เมื่อหน้าน้องจวงเนาะพี่น้องเนาะ หน้าน้องจวง ที่เราเห็นอยู่ขวามือตรงหันน่ะก็เป็นน้องขี้เขียวครับพี่น้อง น้องขี้เขียว อันที่เป็นต้นไม้ซุ้มทุ่มเนี่ย กกไผ่นี่พี่น้อง ยังบ่มีขอบทางเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดสูงเฮ็ดใหญ่อยู่เด้ อืมนี่นี่ทางใหม่ ทางเมือนาครับพี่น้องอุ้ยสุดยอดหม้องนี้ก็งามอุ้ยคือสิอันเอาดินมาถมไหล่ทาง มันสิทนบ่พี่น้อง หลายก็ดอกไกลก็ดอก แล้วก็ต้องแบบใช้ดินหลายนำเด้นี่ ดินหลายเนาะนี่มอเตอร์ไซค์แล่นกายมาแล้ว ให้เพิ่นไป ข้อยสิตกทาง ข้อยย้าน <laughs> ข้อยย้านมันบ่มีไหล่ทางนะพี่น้องคันตกนี่ก็เอาขึ้นบ่ได้โลดเดะนี่ กกตาลวิวกกตาลก็งามๆพี่น้องโอ้ยแล้วมันมีเศษดินเศษอิหยังอยู่พู้นพี่น้อง นาเราอยู่พู้น งามนำคือกันเด้อ รถเลี้ยวเคี้ยวคดไปนำดงนำป่า อันนี้ผู้ใดนี่มาเฮ็ดอัน อัน ลงไปหนองเจ้าบ้านนี่เขาเจ้า ขุดดินใส่พอพอได้ ขี่รถไปเนาะพี่น้อง เราก็ต้องไปเรื่อยๆ กลางดงกลางป่าเด้พี่น้อง อืม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งทางใหม่ มื้อนั้นว่าสิพาสาวลาวมาเบิ่งนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหัวก็ได้ อันเลนเดียว เพิ่นเฮ็ดเลนได้เลนเดียว ก็เลย อั่น บ่ได้มาทางนี้ครับพี่น้อง นี่ทางใหม่ อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดอัน ขอบให้เราบ่นี่ โอ้ ขอบก็ยังบ่ดี เดี๋ยวไป ไปให้มันสุดก่อนพี่น้อง อัน อัน เขาจะเอิ้นว่าหยังของ <coughs> ดุดออกหรืออิหยังเฮ็ดให้มันแบบแปลนนั่นนะพี่น้อง โอ้ยข้อยสิตกทางข้อยย้าน ข้อยก็ย้านเทิงง่าอัน หน่อไม้ไร่ย้านเทิงอันตกทางพี่น้อง นี่ก็เข้าเขตนามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมารีวิวทางใหม่ครับพี่น้อง ทางใหม่ เพิ่นว่าก็เฮ็ดแล้วนี่ครับพี่น้อง เออหัวก็ยะยายางมักตอย นี่ทางลงมาหนองขี้เขียวครับพี่น้อง ทางงามงามพี่น้อง มันคดเคี้ยวไปนำไร่นำนาแหมพี่น้อง เอ้ยนี่นี่กองอันนี้ อัน ของก่อสร้างเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่อัน อันนี้อยู่ เฮ้ย ข้อยข้อยคืองามแต่หม้องนี้พี่น้องข้อยอยากถ่ายรูปแต่แป๊บหนึ่งเด้อ ไปต่อพี่น้องเรา นี่เมื่อหน้าน้องจวงเนาะพี่น้องเนาะ หน้าน้องจวง ที่เราเห็นอยู่ขวามือตรงหันน่ะก็เป็นน้องขี้เขียวครับพี่น้อง น้องขี้เขียว อันที่เป็นต้นไม้ซุ้มทุ่มเนี่ย กกไผ่นี่พี่น้อง ยังบ่มีขอบทางเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดสูงเฮ็ดใหญ่อยู่เดะ อืมนี่นี่ทางใหม่ ทางเมือนาครับพี่น้องอุ้ยสุดยอดหม้องนี้ก็งามอยู่ในวิดีโอข่อยแฮ่งงาม งามกว่ารูปถ่ายอีกพี่น้องอุ้ยวิดีโอเลิศแน่ งามงามแต่ว่าก็มีก้อนขี้อิฐขี้หยังยังเก็บงานบ่เรียบร้อยพี่น้องอุ้ยคือสิอันเอาดินมาถมไหล่ทาง มันสิทนบ่พี่น้อง หลายก็ดอกไกลก็ดอกแล้วก็ต้องแบบใช้ดินหลายนำได้นี่ ดินหลายนำมีมอเตอร์ไซค์แล่นกายมานำให้เพิ่นไปข้อยสิตกทางข้อยย้าน <laughs> ข้อยย้านมันบ่มีไหล่ทางนะพี่น้องคันตกนี่ก็เอาขึ้นบ่ได้โลดเดะนี่นี่พี่น้อง อันทางขวามือนี่ก็นาลุงตุ๋มนาลุงตุ๋ม อันไอ้บ่เข้าไปเลยไปพุ่นก่อน อันนี้อันนี้นาผู้อื่น นี่นี่นาลุงตุ๋ม เข้าไปในหั้นเด้ออุ๊ยอันนี้มีกกตาลวิวกกตาลก็งามๆพี่น้องโอ้ยแล้วมันมีเศษดินเศษอิหยังอยู่นำอันนี้คันรถสวนกันผู้ใดก็สิไปหลีกไปเหยียบเนาะมันก็คมอยู่เดะหินดินก็ได้ นี่พี่น้องเลี้ยวมืดลงมานี่ก็ได้ นี่ล่ะพามาเที่ยวทางใหม่ครับพี่น้อง ทางเมื่อหน้าหนองจวงครับพี่น้อง นี่โอ้ทางใหม่ประเทศใหม่ เป็นคอนกรีตเลยเด้พี่น้องแต่ที่ก็เป็นทางเกียนขี้ดินทรายครับพี่น้อง อันน้ำมูนี่ก็เป็นโคกหาเห็ดครับพี่น้อง ขวามือนี่ เป็นโคกหาเห็ดเลี้ยงควายของกันหน่อยเด้อนี่ นี่นี่มาเลี้ยงควายพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายโอ้หน้าเฮาพุ่นพี่น้อง หน้าเฮาอยู่พุ่นงามนี่นี่เป็นหน้ายายรุ่นพี่น้อง หน้ายายรุ่น อืมอันแต่ตะกี้มันเป็นโคกเลยพี่น้องนี่ เป็นโคกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ทั้งเบิดเนี่ย ดงหญ้าขี้กระโมงซุมื้อนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นไร่เป็นนาเบิดแหละพี่น้อง นี่น้องเจ้าบ้านนี่เลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปนี่ เป็นดงเห็ดละโงกแดงพี่น้อง โอ้ยยายบุญพ่อใหญ่หนอมหาเด้อไปขายตลาดพี่น้อง นี่ฮอดหน้าเฮาแล้วได้พี่น้องนี่ นี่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 หน้าเฮาเด้อนี่ แต่ตะกี้มันอันมีกกพอกเห็นบ่กกพอกก็ยังอยู่กกบกก็ยังอยู่ กระต่ายแลนเห็นหำได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ทางนี้ก็แม่นนี่ อันนี้ก็เป็นหน้าเฮาก็เป็นโคกกกสาดซอยลอยเนาะอืม นี่ล่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงได้ยางอันนี้เขาเจ้ายางยางบักตอยยังบ่แล้วพี่น้องนี่ทางเลี้ยวเมื่อเมื่อเฮือนเมื่อเมื่อหน้าเฮานี่ยังบ่ได้เฮ็ดอันอิหยังเฮาเฮายังเข้าบ่ได้พี่น้องเออเข้าบ่ได้เฮาแบบนี่มันก็รถเลี้ยวเคี้ยวโคตรไปน้ำดงน้ำปลาอันนี้ผู้ใดเนี่ยมาเฮ็ดอันอันลงไปน้องเจ้าบ้านนี่เขาเจ้าขุดดินใส่พอพอได้ขี่รถไปนะพี่น้องนี่อันก็เป็นอันข้างๆนี่ครับแต่ถ้าเกิดก็ยังเป็นอันโคกเป็นอันหอมอันบรรพบุรุษเพิ่นเอาอันอันเฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ามาฮอดพี่บ่ได้แต่กี้พี่น้องนี่นี่มองนี่มองนี่มองนี่มันก็เป็นสิบต้นไม้สิบางๆนะแต่ว่าซุมื้อนี่ก็หนากันไปเบิดละแต่ว่าอันนี้หอมลงไปทั้งนี้มีก็บอกพี่พวนมีบักค่ายขาวนำเด้นี่เฮาก็อันออกเมื่อทั้งหน้าลุงบุญพี่น้องต้องไปเรื่อยๆซะก่อนเนี่ยเฮาเฮายังกลับรถบ่ได้เพราะว่ามันสิตกขอบทางพี่น้องนี่ดงดงหน่อไม้ไล่หาหน่อไม้ไล่ได้แถวนี้โอ้ยรถขีดรถข่อยอันบ่แม่นอันมันขีดรถข่อยบ่แม่นรถขีดอันงากกลายมันขีดลุงบุญหม่องลุงบุญก็กลับรถบ่ได้พี่น้องเฮาก็ต้องไปเรื่อยๆกลางดงกลางป่าได้พี่น้องอืมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งทางใหม่มื้อนั้นว่าสิพาสาวลาวมาเบิ่งนี่แหละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหัวก็ได้อันเลนเดียวเพิ่นเฮ็ดเลนได้เลนเดียวก็เลยอันบ่ได้มาทางนี้ครับพี่น้องนี่ทางใหม่อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดอันขอบให้เฮาบ่นี่โอ้ขอบก็ยังบ่ดีเดี๋ยวไปไปให้มันสุดก่อนพี่น้องอันเขาจะอ้อมไปทางอื่นเอาหรือบ่ก็อันลบลบมาเนาะอันนี้ฮอดทะลบแล้วพี่น้องฮอดทะลบแล้วมองนี้อันนี้นี่ทะลบอยู่ทางพี่ห้วยห้องหินเพิ่นเอิ้นว่าห้วยห้องหินพี่น้องก็เป็นป่าเป็นดงได้แต่ครับแต่กี้เนาะมีแต่ทางเกียนได้มาทางนี้อืมนี่ทางทางเมือหน้าพี่น้องเออซุมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดดีดีแม่นเนาะมื้อนี้ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดดีแฮงอุ้ยนี่เด้พี่น้องกลับรถได้เดี๋ยวขะน้อยขอกลับรถหม้องนี้ล่ะเนาะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทางซ้ายมือนี่ก็เป็น นาลุงบุญเรือนลุงบุญแหละพี่น้อง อัน นาเราก็สิฮอดอันกอไผ่ นี่กอไผ่รกๆนี่แหละพี่น้อง เออกอไผ่รกๆอันหม้องเป็นแปลนนี่เขาเจ้า อัน เขาจะเอิ้นว่าอิหยัง <coughs> ดุดออกหรืออิหยังเฮ็ดให้มันแบบแปลนนั่นนะพี่น้อง โอ้ยข้อยสิตกทางข้อยก็ย้าน ข้อยก็ย้านเทิงง่าอัน หน่อไม้ไร่ย้านเทิงอันตกทางพี่น้อง นี่ก็เข้าเขตนาเราฝั่งซ้ายมือพี่น้อง โอ้ยตกใจรถมอเตอร์ไซค์พี่น้อง มาขี่เบิ่งทางใหม่ ขากลับเด้อพี่น้องขากลับ ขากลับออกมา นี่นี่นาเรา สิฮอดนี่ขวามือลงไปนี่ ก็จะอั่นเก็บเห็ดปวกแดงนี่ดีดีเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เราบ่ได้อยู่นี่เป็นหลักเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้เก็บแล้วผู้อื่นก็มาเก็บ เป็นส่วนใหญ่นี่นาเราพี่น้อง เมือแล้ว ปีนี้บ่ได้ผลพี่น้อง นา นา นายายดำ มีแต่กกหญ้า อันนี้ นาไอ้ ไผน้อลูกครู จำชื่อเลาบ่ได้ แต่ว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานดอก อยู่มาอยู่ ไอ้อุ่นไอ้อิหยังนั่นหรือเปล่า ข้อยก็บ่แน่ใจ ทางนี้ต้องต้องระวัง เพราะว่ามันโค้ง โค้งหลาย แค่นี้รถบ่สวนกันพี่น้อง แค่นี้รถบ่สวนกัน อันนี้แถวนี้ก็เอิ้นหนองขี้เขียวพี่น้อง ขี้เขียวโอ้ย คุณสุนัขเพิ่นกลับมานอนเนาะมันมันอุ่นเด้ โอ้ย